สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง เอ็น บี ที เวลา สิบสี่นาฬิกา ผู้บัญชาการทหารอากาศไม่ห่วงเรื่องที่จะมีใครออกมาเคลื่อนไหวกรณีอัยการจะส่งฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรีในพรุ่งนี้ พร้อมทั้งขอร้องทุกฝ่ายทำเพื่อชาติ พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศ กล่าวถึงกรณีอัยการสูงสุดจะส่งฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวต่อศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่า ทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมาย ทุกฝ่ายคงเข้าใจว่าบ้านเมืองต้องการความสงบเรียบร้อย และประเทศชาติต้องเดินหน้าต่อไป ดังนั้นจึงขอร้องทุกคนให้ทำเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองส่วนการที่ใครจะออกมาเคลื่อนไหวเพราะการฟ้องร้องนางสาวยิ่งลักษณ์ก็คิดว่าคงไม่มี
บ้านเมืองนะฮะเพราะถ้า ถ้า ไม่สามารถที่จะเดินหน้าตามโรดแมพได้เนี่ย ก็เดือดร้อนทุกคน ใช่ไหมครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนช่วยกันแล้วกันนะครับให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้อย่างอย่าง อย่างอย่างมี มีประสิทธิภาพเพราะปัจจุบันต่อสู้กับ ครับ เศรษฐกิจหรือประเทศหรือว่าทาง รอบๆต่างๆเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะฮะถ้าภายในเราเข้มแข็งเนี่ยผมคิดว่า คิดว่าก็ก็เป็นแรงที่ช่วยให้ประเทศชาติได้ได้ขับเคลื่อนได้ดีขึ้นนะครับก็ต้องขอร้องทุกคน
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุที่ประชุมคณะทำงานปฏิรูปโครงสร้างตำรวจเห็นตรงกันให้การปฏิรูปปลอดจากการเมือง พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจว่าขณะนี้ได้ตั้งคณะทำงานหกคณะครอบคลุมการปฏิรูปการทำงานทุกด้านซึ่งมีความเห็นตรงกันให้การปฏิรูปปลอดจากการแทรกแซงทางการเมืองและปลอดจากการซื้อขายตำแหน่งโดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ขณะเดียวกันยืนยันว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้หวงอำนาจในการบริหารงานอย่างเช่นในกรณีตำรวจทางหลวงก็ได้กระจายอำนาจไปดูแลแต่ละพื้นที่ด้วยเนื่องจากตำรวจท้องที่อาจดูแลได้ไม่ทั่วถึงจึงควรมีหน่วยตำรวจทางหลวงเข้าไปเสริมเช่นเดียวกันกับ กรณีการจัดตั้งตำรวจท่องเที่ยวตำรวจรถไฟและตำรวจป่าไม้ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะตำรวจมาเลเซียเร่งตรวจสอบวิดีโอในเว็บไซต์ YouTube ที่อ้างว่าเป็นกลุ่ม ไอ เอส และขู่ระเบิดศาลในประเทศ ตำรวจของมาเลเซียยืนยันว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังมีการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของคลิปวิดีโอที่ลงเผยแพร่ในเว็บไซต์ YouTube เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกลุ่มที่อ้างชื่อว่า ไอซิส มาเลเซีย หกสิบเก้า และขู่วางระเบิดที่ศาลหลายแห่งในประเทศ อย่างไรก็ตามได้มีผู้แสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ Twitter ว่าวิดีโอดังกล่าวเป็นแค่การสร้างเรื่องโกหกหลอกลวงขึ้นมาเท่านั้น เมื่อสังเกตดูลักษณะของชายสี่คนที่ปรากฏในวิดีโอ ซึ่งคนหนึ่งถือระเบิดขวด ขณะกำลังมีการอ่านแถลงการณ์ทั้งนี้สายการบิน Royal Dutch หรือ เค แอล เอ็ม เคยออกประกาศเตือนให้ลูกเรือและเจ้าหน้าที่สายการบิน ระมัดระวังการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือ ไอซิส หรือ ไอ เอส ในมาเลเซียเมื่อเดือนที่แล้ว พบกับข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำหน่ายเข็มละ สามร้อย บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สาม